ค่ะสวัสดี
64
ค่ะสวัสดีค่ะ
เท่าไหร่นะ หกเท่าไหร่61โอ้โหไอ้เหี้ยตั้งนาน61
อ๋อบอลลูนแล้ววันที่12ที่ผ่าน
ดีนะส่งเด็กนะคิดถึงลูกไว้นะจะได้ไปเกิดรู้ไหม
บอล ลูนก็แค่
แล้วบอกนะ
ไปต่อ
ไป
ขยายใช่ขยายเส้นเลือดเด็กยังไม่ได้ไปพา
ดีขึ้นนะมึงดีขึ้นกว่าก่อนตอนแรกมาไม่พูดเลยนะใช่ไหมดีนะมาจากจังหวัดไหน
อยู่หนองเส้นอยู่เลย
โอ้ยอยู่ใกล้ๆเริ่มไหน
น่าอยู่ใกล้จะคิว60 บาท
ก็ให้ไปรับผีปู่ย่า แล้วอาก็เพิ่งเสียปีที่แล้ว ก็โทรถาม
ไปรับ ผีปู่ย่านะ ผีปู่ย่าทางอีสานเหรอหรือทางใต้
ทาง โคราช
อ๋อโคราชนะผีปู่ผีย่านะเป็นผีดั้งเดิมผีไว้ชน เดิมก็ไปรับดิไม่เห็นเป็นไร นะ
ก็ยังไม่ได้ขึ้นไป
ก็ขึ้นไปรับซะ
ก็ผ่านมาจากใต้มาจากสุราษฎร์เลยมาหาอาจารย์ก่อน
อ๋อค่อยไปรับก็ไปรับซะก็จะได้ดีขึ้นนะคิดถึงเด็กแล้วกันส่งเด็กนะคิดถึงลูกไว้นะคิดถึงนะจะได้ไปนะจะได้สบายๆไปรับปู่ย่านะปู่ย่านะคิดถึงนะ คิดถึงลูกไว้นะคิดถึงลูกไว้ที่ทำแท้งนะ คิดถึงหลับตาทำจิตสมาธินะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพสนังอติยเยยะตยะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะรัตโนทเวสโนมานังสุขัง สังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะกันตาภัททภูมิโตเวสสะพุทธพุทธังโตนะเวสโนนะโมพุทธายะ อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายตินะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งนะไอเด็กดวงวิญญาณเด็กนะถ้าเกิดจะลงมานะขอให้ลงมานะไอ้หนูนะแม่มึงสำนึกผิดแล้วนะเอาผมจงมาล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 งมาหนูลงมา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 บริจิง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 ลงมาลงมาบริจิงบริจิงบริจิงลงมาลงมานะลงมาหนูลงมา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 จับร่างแม่นะลงมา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 ซะลงมาซะนะลงมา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 นะลงมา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 อย่าไปเกิดหรือยังมึงลงมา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 แล้วจะร้องก็ร้องออกมาเลยนะไอ้หนูนะเอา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 จะไปหรือเปล่า อยากไปยัง จะไปแล้วนะแม่มาจากใต้เลยสุราษฎร์จะขึ้นไปโคราชอีกมาแวะส่งมึงก่อนนะ รู้ป่ะเสียใจเปล่า เอ้ย มาคนเดียวแล้วกูไม่ต้องซีเรียสนะไปเกิดเป็นคนดีกว่านะ รู้ป่ะ อย่าดื้อรู้ไหมเป็นหญิงเป็นชาย เป็นหญิงเป็นชาย ฮะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย ฮะเป็นผู้ชายนะ ไปเกิดนะเป็นผู้ชายนะรู้ป่ะ ไม่ต้อง ทนทุกข์ทรมานแล้วนะ เข้าใจนะ รู้ป่ะ ไปไม่ไป ไปนะโกรธแม่ไหม แม่ทำบุญให้บ้างหรือเปล่า ทำนะแม่สำนึกแล้วแต่แบบกรรมแม่ก็ยังอยู่นะกูช่วยให้แม่มึงแค่ไม่เจ็บปวดเอวปวดหลังแล้วนะเข้าใจไหมนะรับบุญ อีทางเมทางยาตินางหวนตู่สุกิตาหวนตู่ยาตโยบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะขอส่งผลให้มึงเนี่ยนะไปเกิดใหม่ในภพที่ดีกว่าเดิมแล้วกันนะจะได้เกิดเป็นคนสักทีนะไอ้หนูทรมานมานานแล้วนะ ถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าพญายมราชเข้าใจรู้ไหม นะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรนะ กันอีกเลยนะตัดเวรตัดกรรมซะนะสายสัมพันธ์พ่อแม่นะจบกันในชาตินี้ภพนี้แล้วนะไปเกิดซะนะเข้าใจนะ บริวารข้าจงมารับดวงวิญญาณเด็กผู้ชายดวงนี้นะไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยเถิดนะตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะมารับไป โอ้โหเกาะลูกกองนี่อย่างเหนียวแน่นเลย มึงถามดิของจริงของปลอมไม่ได้มึงเกาะลูกกงนะมึงหันหน้าให้แค่เกียนดูหน้าดิมึงดูมาเกาะเนี่ยเกาะเป็นกี่นาทีแล้วจริงหรือปลอม
จริง
อ่ะตอบหน่อยเร็วตอบหน่อยเร็วขยายให้อ่ะ
ไอ้หนูจริงไม่จริงนี่มึงมาดูเนี่ยรอเนี่ยฮะ เอาละ
น่ารักเลย
โชคดีเจ๊สบายใจได้ไปรับผีตายายซะนะรู้ป่ะ